มาเล่มี ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ตอบโจทย์ทุกสภาพผิว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าข่าวบันเทิงอีกแล้วนะคะ เรียกว่ากระแสนิยายวายในบ้านเราเนี่ยก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการ casting นักแสดงซีรี่ย์วายจากค่ายก้าวทะยานค่ะที่ได้หยิบเรื่องช่วยหน่อยครับรับมุกหมอที จากหนังสือนิยายวายมาทำเป็นซีรี่ย์วายค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ทำการ casting นักแสดงเป็นวันแรกค่ะ จะสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ค่ายก้าวทะยานนะคะ ก็ได้หยิบนิยายวายชื่อดังอย่าง ช่วยหน่อยครับ รับมุกหมอที มาทำเป็นซีรี่ย์วายและยังได้ผู้กำกับหน้าใหม่อย่างคุณหยกปกป้อง และคุณโอ๊ตทวีวุฒิมากำกับอีกด้วยค่ะ ทางด้านคุณทีภูมิธนวัฒน์นะคะโปรดิวเซอร์ของเรื่องนี้
สวัสดีครับผมหยกปกป้องครับผม
เป็นผู้กำกับใช่ไหม
กำกับครับผมครับ
อันนี้ผู้กำกับหน้าใหม่หรือว่า
หน้าใหม่ครับเปิดด้วยเรื่องนี้ครับเรื่องแรกเลย
หน้าใหม่ หน้าใหม่
อืม
ใช่ครับใช่
เป็นไงคะกระแสตอบรับดีไหมคะที่เราเปิด cast ไป
ดีถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างโพสต์เรื่องของเปิด cast นักแสดงไปเนี่ยคนสนใจแต่ละโพสต์ที่ 2-3 หมื่นเลยนะครับผมแล้วก็
อืม
น้องๆส่งเข้ามากันเยอะเลยทีเดียวครับ
เกือบ200คนน่ะ
ใช่ครับผมแต่ว่าเนื่องจาก
เออ
Social Distancing ตอนนี้เราก็เลยป้องกันกันเต็มที่นะครับผม
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตนะครับทวีวุฒิศรีเปียสนนะครับ ก็เป็นผู้กำกับร่วมกับหยกปกป้อง
อืม
จะมีผู้กำกับสองคนเลย
ใช่ครับใช่
ใช่ครับผม
ที่ ทีคือได้เป็นโปรดิวเซอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้มาช่วยเป็นโปรดิวเซอร์สำหรับเรื่องช่วยหน่อยครับ รับมุกหมอที หมอโมกแก๊สนั่นเองนะครับผมก็ ดีใจเหมือนกันได้กลับมาทำงานเนาะทั้งเบื้องหน้าแล้วก็ตอนนี้อยู่เบื้องหลังแล้วนะครับ
อืม
ได้เห็นอะไรแปลกใหม่ไหมคะกับเรื่องนี้
ดี เห็นครับได้เห็นความแปลกใหม่ ในวงการวายบ้านเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้เลือดใหม่อย่างน้องน้องทั้งสองคนด้วย แล้วก็น้องไอวี่ด้วยที่ทำเพจวายต่างๆขึ้นมานะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องด้วยที่ โปรโมท เรื่องของซีรีส์วายช่วยหน่อยครับรับมุกหมอที ทันทีที่ ได้รับบทดีๆ ได้รับนวนิยายดีๆจากพี่กายสุวรรณโรจน์นี่ก็ต้องบอกว่าปังจริงๆเนาะ
อืม ใช่ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้นะคะช่วยได้ช่วย PR ได้ช่วยโปรโมทช่วยหน่อยครับรับมุกหมอทีนะตั้งแต่เริ่มคุยกันจนถึงวันนี้ได้เริ่ม
ครับ
cast แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ก็คงจะได้ดู
ครับ
ได้ชมกันนะคะก็มารอลุ้นกันว่าจะได้ on air แพลตฟอร์มไหนเนาะ
ครับผมแพลตฟอร์มใหญ่สุดปังแน่นอนครับ
แล้วยากไหมคะการเราคัดเลือกนักแสดงเนี่ย
ไม่ยากเลยครับไม่ยากเพราะว่าเวลาเราเลือกนักแสดงกันจากทีมเนี่ยเราเลือกจาก นักแสดงเป็นตัว ตั้งก่อน ก็คือใช้ความธรรมชาติของเขา
character
character ของเขาแล้วก็มันจะลิงก์มาหา
ตัว ละคร
character ในบทที่เราวางไว้เองไม่ยากไม่ยากครับ
ช่วงนี้ก็โควิดด้วยเนาะถือเป็นการพลิกวิกฤตเลยหรือเปล่า
ครับผม
ครับ
ทำซีรีส์
ใช่
พลิกวิกฤตที่ยังวิกฤตอยู่
ใช่ค่ะใช่
อันนี้ได้พี่อันนี้ได้
ครับก็ยากอยู่แต่ว่าเราก็ต้องดิ้นรนทำงานเนาะทำงาน
ส่วนใหญ่กว่าจะมารวมกันได้ก็ประชุมออนไลน์กันจน
ครับ
ที่สุดที่สุดก็
ตกผลึกเพราะอยากจะช่วยให้เรื่องนี้เป็นกระแสแล้วก็อยากให้ทุกคนที่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มวายหรือสาววายต่างๆนะคะได้รับคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเนาะมาดูกันว่าหมอ
ครับ
กับเด็กมหาลัยจะเป็นยังไงอุ้ยตื่นเต้น
อืม เอาเรียกได้ว่าเป็นกลุ่ม LGBTQ เนาะครอบคลุมหมดดูได้ทุกเพศทุกวัยครับผม
แล้วอย่างนี้แบบ มันเป็นช่วงโควิดเนาะเราถ่ายทำอย่างเงี้ยเราจะแบบใช้มาตรการอะไร
ก็ต้องดูทาง รัฐบาลว่ากำหนดข้ออะไรมาให้เราบ้าง
อ่าฮะ
ค่ะ
เราก็จะทำตามทุกข้อกำหนด แล้วก็ดูแลกันอย่างปลอดภัยอย่างวันนี้เรา
อ่าฮะ
มีทั้งฉีดแอลกอฮอล์ล้าง ผู้เข้ามา cast face shield จริงๆเรา safety แน่นอนครับถ้าได้เปิดกล้องแล้ว
ครับ อืม
ใช่ครับ
คาดหวังยังไงบ้างคะ
จริงๆ ทุกคนทำงานก็ต้องคาดหวัง ผมคาดหวังอย่างแรกก็อยากให้ซีรีส์มีคุณภาพ ทั้งตัว production ตัวเนื้องานตัวนักแสดงหรือว่าทุกๆ อย่าง คาดหวังให้มันดีที่สุด แล้วก็พวกเราทำอย่างเต็มที่ส่วนกระแสตอบรับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเราทั้งหมด แต่ขอให้ส่วนที่พวกเราทำเต็มที่แล้วกระแสตอบรับจะยังไงก็
อืม
ยอมรับแล้วก็พัฒนาครับผม
ต้องบอกว่าการันตีด้วยทีมงานคุณภาพจริงๆครับผม
สนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนสนุกแน่นอน
ใช่ใช่สนุกแน่นอนนะครับผม
ครบรส
ฝากนิดนึงค่ะฝาก
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็พวกผมที่ทีมงานอะไรก็ตั้งใจกันทำเต็มที่ให้มันดีที่สุดครับ
ครับ
ฝากเลยละกันเนาะสำหรับซีรีส์เรื่องช่วยหน่อยครับรับมุกหมอที
อ่า
The Series
อ่าฮะ ยอม มา
WantToBeOnYourMind นะคะเรื่องนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยอยากจะให้ทุกคนนะคะติดตามชมให้เรื่องนี้ไปอยู่ในใจของทุกๆคนกับทีมงานของพวกเราไม่ว่าจะเป็นทางก้าวทะยาน
อืม อ่าฮะ
ทางของพิธีเองแล้วก็ทางนิยายวายซีรีส์วายฝากไว้ด้วยละกันนะคะ
ครับ
หมดเวลาของเล่าข่าวบันเทิงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา1 ทุ่มตรง สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook IG YouTube ของมาดามเม้าท์ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ